กันน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ ไอ พี หกสิบแปด นั่นเองนะคะ แล้วนี่นะคะ สวัสดีค่ะ นี่ก็คือโหมดตามเสียงไมค์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง Swiftie Craftmer อีกแล้วนะคะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะทุกคนเราก็กลับกันมากับรายการรีวิวไปเรื่อยกันนั่นเองนะคะสำหรับในวันนี้เนี่ยบุ๋มก็มีคีย์บอร์ดนะคะจากทาง Signo จะมาทำการรีวิวทุกคนดูกัน ซึ่งตัวนี้นะคะเป็นคีย์บอร์ดที่กันน้ำได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ นี่ก็ตัวนี้นะคะมีชื่อรุ่นว่า Signo KB เจ็ดหกหนึ่ง MAIDEN นะคะนี่เลย นี่เป็นตัวนี้นะ เป็นรูปแบบของคีย์บอร์ด TKL นะคะ ก็คือจะตัดปุ่ม numpad ออกไปนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องดูกันเลย นี่บุ๋มก็ยังไม่ได้เห็นนะคะว่าข้างในมันเป็นยังไง รู้แต่ว่ามันเป็น TKL อ่ะมาเปิดดูพร้อมกันเลยค่ะปึ๊บ นี่เปิดออกมาสิ่งแรกนะคะที่เจอเลยเนี่ยก็จะเป็นคีย์บอร์ดนะคะที่มีถุงใสๆใส่มาแบบนี้นี่เลยอ่าต่อไปนะคะในกล่องเนี่ยก็จะมีเป็นบัตรรับประกันนะคะ เราสามารถเขียนแล้วก็ส่งทางไปรษณีย์ได้เลยโดยที่ไม่ต้องเสียตังค์นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นคู่มือนี่ก็จะมีคู่มือการใช้งานวิธีการกดปุ่มฟังก์ชันนั่นนี่นู่นนะคะ ก็จะมีบอกไว้ข้างในนี้หมดเลย ต่อไปนะคะก็สติกเกอร์ Signo แล้วก็อย่างสุดท้ายนะคะที่ดึง keycap แล้วก็ที่ดึงสวิตช์ค่ะ เอาตรงนะคะคีย์บอร์ดของ Signo เกือบทุกรุ่นนะคะ ที่ใช้สวิตช์ optical เนี่ยจะสามารถเปลี่ยนสวิตช์ได้ด้วยนะคะ คือแบบตอนแรกบุ๋มก็ไม่ได้อะไรแต่ว่าหลังๆมานี่คือแบบลองเปลี่ยนดูคือมันเปลี่ยนได้จริงๆเนี่ยเราเอาเนี่ยดึงสวิตช์ออกมาได้เลยนะคะ โดยที่น้องเขาจะไม่พังแล้วก็ประกันไม่หลุดนั่นเองนะโอเค เดี๋ยวเรามาดูคีย์บอร์ดกันเลยดีกว่านะคะว่ารูปร่างหน้าตาเขาเป็นยังไงนี่เห็นไหมเป็นรูปแบบแบบไซส์ TKL อย่างที่บอกไปเลยนะคะ แล้วก็เป็นสีดำเป็นแบบปุ่มลอยนะคะทุกคนนี่รูปแบบดีไซน์ให้ดูด้านข้างนะคะ แล้วก็อันนี้ด้านหน้าคือแบบโอเคเลยนะ เป็นคีย์บอร์ดที่กำลังมีความนิยมนะคะในปัจจุบันเป็นแบบ TKL วัสดุนะคะเป็นพลาสติกทั้งหมดเลยนะ ไม่ได้มีตัวไหนเป็นอลูมิเนียมใช่ไหมนี่ก็เป็นพลาสติกแบบว่าหยาบๆนะคะเออมันเป็นหยาบๆอะ <laughs> เนื้อสัมผัสเป็นหยาบๆไม่ลื่นนะคะอ่ะเดี๋ยวให้ดูสวิตช์กันนิดนึงแล้วกันนะคะเดี๋ยวบุ๊บแกะให้ดู นี่สวิตช์ก็เป็น Optical Blue นะคะทุกคนเสียงกดก็จะลั่นๆหน่อย เดี๋ยวเราค่อยไปฟังทดสอบกันอีกทีนึง เดี๋ยวเรามาดูเรื่องสเปคกันนิดนึงแล้วกันนะคะ ที่บุ๋มเห็นมาจากหน้ากล่องนะคะ เขาเคลมว่าตัวนี้เนี่ยกันน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ ไอ พี หกสิบแปด นั่นเองนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยแต่ละปุ่มเนี่ยกดได้ประมาณ หนึ่งร้อย ล้านครั้งนะคะทุกคน คือแบบกดจนมือหงิกก็ยังไม่พังอะไรประมาณนั้นนะนะ แล้วก็เรื่องไฟนะคะ ตัวนี้เป็นแบบ Full rgb ด้วยนะคะ คือสามารถเปลี่ยนไฟได้แบบทุกโหมดเลย จะเป็นแบบสีเดียวหรือว่าสองสีสามสีทุกอย่างได้หมด มีทั้งหมด ยี่สิบสอง โหมดนะคะ อ๋อ แล้วก็ด้านหลังลืมให้ดูอีกแล้วเนี่ย <laughs> ด้านหลังก็คือมันก็จะมีที่ปรับระดับความสูงหนึ่งระดับนะคะ ตัวนี้ไม่สามารถถอดเอ่อสายออกได้นะคะ มันจะติดมาแบบนี้เลย โอเค เราเก็บลงไป แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถตั้งมาโครได้ ตัวนี้รับประกันทั้งหมด สอง ปีด้วยนะ โอเค แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตัวนี้ที่ไม่เหมือนรุ่นก่อนหน้านี้นะคะ ก็คือตัวนี้เขาจะเป็นสายยางนะคะ ทุกคนไม่ได้เป็นสายถัก ปกติก็คือถ้ารุ่นที่มันแพงกว่านี้หน่อยมันก็จะเป็นสายถักใช่ไหม แต่ตัวนี้ก็มันไม่ได้แพงมากค่ะทุกคน คือแบบเป็นสายยางก็ยังพอรับได้อยู่ แล้วก็บุ๋มอยากให้ทุกคนดูข้างบนตรงนี้กันนิดนึงนะคะ มันจะมีปุ่มมัลติฟังก์ชันเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะนี่ซึ่งเราก็สามารถเลือกใช้งานตามความต้องการได้ โดยที่ถ้าหากไม่รู้ว่าปุ่มไหนเป็นปุ่มไหนนะคะ มันก็จะมีบอกอยู่ในกล่องแบบนี้เลยนะคะ ว่าปุ่มไหนใช้งานยังไง หรือว่าในคู่มือก็มีบอกเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยบุ๋มขอเสียบไฟดูก่อนดีกว่านะคะทุกคน นี่ค่ะ สีไฟก็จะประมาณนี้เลยนะคะทุกคน นี่อันนี้เป็นแบบว่าโหมดแบบไฟฟรุ้งฟริ้งนะคะ เฮ้ถือว่าโอเคเลยนะบุ๋มว่าค่อนข้างสวยนะคะ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้สว่างเวอร์มากนะ ถ้าที่สังเกตดูนะคะ คีย์ keycap เนี่ยจะเป็นแบบไฟลอดทั้งไทยแล้วก็อังกฤษนะคะ แต่ว่าที่เห็นปุ่ม เอ่อ ที่เห็นตัวหนังสือข้างล่างมันไม่มีไฟออกก็เพราะว่าไฟเนี่ยมันจะออก เอ่อ ด้านบนของคีย์บอร์ดนะคะ เดี๋ยวให้ดู นี่ มันจะออกด้านบนของปุ่มนะคะ แบบนี้ มันก็เลยทำให้ตัวหนังสือที่อยู่ข้างล่างของแต่ละปุ่มเนี่ยมันไม่มีไฟนะคะโอเค เดี๋ยวก่อนที่บุ๋มจะพาทุกคนไปดูภายในโปรแกรมที่ใช้กับเจ้าตัวคีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ย เดี๋ยวเรามาฟังเสียงคีย์บอร์ดกันก่อนดีกว่าค่ะว่ามันเป็นเสียงประมาณไหน สาม สอง หนึ่ง เดี๋ยวเรามาเสียบไฟแล้วก็มาดูโหมดไฟกันสักหน่อย อันนี้จะเป็นแบบว่าสีฟ้าค่อยๆสว่างขึ้นมานะคะ ปึ๊บ ปึ๊บ มันก็จะมีหลายโหมดนะคะทุกคน เราสามารถเปลี่ยนได้แบบตามใจชอบ แล้วก็ปุ่ม delete เนี่ยจะเป็นปุ่มที่เอาไว้สำหรับเปลี่ยนสีไฟนะคะ นี่เห็นไหม เปลี่ยนเป็นสีเดียวก็ได้นะ เนี่ยมันก็จะเป็นโหมดเดียวกันนะคะ เดี๋ยวไปโหมดต่อไป อันนี้จะเป็นแนวข้าง เราก็สามารถเพิ่มความเร็วตรงนี้ได้ค่ะ นี่ มันก็จะเร็วขึ้นนะคะ อันนี้ก็เปลี่ยนสีได้เหมือนกันนะคะ นี่ เปลี่ยนสีแบบได้เยอะนะคะ อันนี้ก็คือกดแล้วมันจะเป็นแบบนี้ อ่า มันคือจะเป็นไฟแต่ละแถวไปนะคะ แล้วก็โหมดต่อไป อันนี้จะเป็นแบบออกกระจายข้างๆนะคะทุกคน โหมดต่อไป อันนี้จะเป็นเหมือนกันค่ะ โหมดต่อไปค่ะ อันนี้น้องจะเป็นแบบวิ่งๆนะคะ อ่ะ น่าจะเห็น ถ้าไม่เห็นเดี๋ยวไปช้าๆ นี่ให้น้องวิ่งแบบช้าๆ โหมดต่อไปค่ะ นี่ ต่อไปอีก มีหลายโหมดค่ะทุกคน มาลองเล่นได้ อันนี้ก็จะเป็นโหมดไฟเดียวปะ อ่ะ เราสามารถเปลี่ยนสี เปลี่ยนอะไรตามที่เราต้องการได้นะคะ เปลี่ยนไปเลย เนี่ย สีฟ้า สีฟ้าสวยนะจริง เราเปลี่ยนโหมดอีกทีสิ อันนี้จะเป็นแบบกดแล้วขึ้นนะคะ โอเค แล้วก็โหมดต่อไป เปลี่ยนไฟดิ อันนี้ไม่มีอะไรเป็นแบบไฟขึ้นมาเฉยๆ อันนี้จะเป็นแบบระยิบระยับ ซึ่งถ้าส่วนตัวที่บุ๋มชอบ บุ๋มก็จะชอบโหมดที่มันแบบว่า มีไฟทุกสีนะคะทุกคน แป๊บหนึ่งนะ ขอหาก่อนอยู่ไหนเนี่ย นี่ บุ๋มก็จะชอบโหมดประมาณนี้นะคะ มันกำลังสวยงามเลย โอเค เดี๋ยวต่อไปเราไปดูกันที่หน้าจอของเรากันดีกว่าค่ะว่ามันมีอะไรให้เราสามารถปรับได้บ้าง โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่หน้าเดสก์ท็อปของบุ๋มเป็นที่เรียบร้อยนะคะ นี่เลย เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะปรับแต่งอะไรกันดี นี่เห็นไหม มันก็สามารถปรับแต่ละปุ่มด้วยค่ะ ดูสิ โห ได้หลายอย่างเลยเนี่ย มีฟังก์ชันก็ปรับได้ เดี๋ยวบุ๋มมาที่ตรงไหนดี อันนี้เป็น macro นะคะ ก็สามารถเซต macro ในโปรแกรมได้ แล้วก็จะมีโหมดไฟตรงนี้ อ๋อ รู้สึกว่าในนี้จะมีให้เล่นอีกเยอะเลยแฮะ ก็มานั่งปรับในนี้ก็ได้นะคะ ใครที่แบบขี้เกียจที่จะกดในคีย์บอร์ดนะคะ อยากเห็นภาพ อ๋อ แล้วก็มันเหมือนจะมีโหมดตามเสียงด้วยนะคะ ใช่ไหม เดี๋ยวลองกดดู นี่ ตามเสียงเพลงนะคะ โอเค สำหรับโหมดตามเสียงเพลงก็ประมาณนี้นะคะ น้องก็อาจจะไม่ได้เป๊ะเวอร์อะไรขนาดนั้นนะคะ ก็บุ๋มว่ามีให้เนี่ยก็ดีแล้วนะ เดี๋ยวมาลองใส่เป็นแบบ ถ้าเป็นไมโครโฟนเนี่ยมันจะเป็นยังไง นี่นะคะ สวัสดีค่ะ นี่ก็คือโหมดตามเสียงไมค์ด้วยนะคะ อันนี้แค่ตามเสียงไมค์นะ เห็นไหมว่ามันจะมีไฟกระพริบกระพริบขึ้นตามสิ่งที่บุ๋มพูดนะคะ ฮัลโหล นี่เห็นไหม เฮ้ย ได้ไหมได้ไหมฮัลโหล ว้าว มีลูกเล่นมากมายให้เล่นนะคะ สามารถมาลองเล่นได้นะ บุ๋มว่าก็ค่อนข้างโอเคเลยอะ คีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ย โอเคนะคะ สำหรับวันนี้เนี่ย สำหรับการรีวิวเจ้าตัวคีย์บอร์ดตัวนี้ก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าหากใครสนใจก็หาซื้อกันได้นะคะ ตามร้านไอทีชั้นนำทั่วประเทศ หรือว่าจะซื้อผ่าน Shopee Lazada ต่างๆ ก็คือมีหมดเลยนะ สามารถลองไปหาดูกันได้นะคะ สำหรับวันนี้บุ๋มก็ขอตัวลากันไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย